สวัสดียามเช้าครับทุกคน หลังจากไปออกกำลังกายมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะมาให้อาหารปลาดุกน้อยของเรานะครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำไปให้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ครบ 14 วันนะครับทุกคน เปลี่ยนน้ำไปให้แล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยววันนี้หลังจากเปลี่ยนน้ำแล้ว เรามาดูกันว่า จะกินอาหารดีไหมทุกคน พอช่วง น้ำดำๆไม่ค่อยอยากจะกินอาหารเท่าไหร่นี่เราเปลี่ยนน้ำแล้วไหนเรามาดูกันครับว่า จะกินอาหารดีไหมไป เราตามไปดูกันครับ นี่เป็นตัวไหมครับว่ายกันเต็มเลยเอาไปหน่อย โอ้กินอาหารดีนี่ ได้น้ำใหม่ มาดูบอลนี้สิ โอ้ เห็นไหมเนี่ยได้น้ำใหม่แล้วกินอาหารดี หลังจากเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานนี้ครับทุกคน เห็นไหมขึ้นมาลอยขึ้นมาเต็มแล้วทีนี้ เอาละไม่ให้เยอะละ ให้เยอะแล้วก็ไม่กินกัน รู้สึกวันนี้จะกินอาหารดีเป็นพิเศษเลย ครับ เดี๋ยวเรามาดู ในบ่อมั่งครับว่าจะกินอาหารดีไหม เพราะว่าปลาเราในบ่อก็มีนี่ปลาทับทิมทองปลา ทับทิมนะครับตัวสีทองทอง อ้าวทุก กินกิน ในบ่อก็จะเป็นปลาผสมนะครับมีทุกชนิดปลานิลปลาตะเพียน ปลาหมอ ทุกชนิดแหละครับ เพราะมันเป็นปลากึ่งธรรมชาติ เราเอามาปล่อยก็เฉพาะ ปลาทับทิมนะครับที่เราเอามาปล่อย เอ๊ะมันปลาอะไรวะตัวขาวๆเนี่ยฮะ ตะเพียนน้อยเหรอ อ๋อตัวนี้น้อยเนี่ยแค่ประมาณ2 นิ้วเนี่ยเต็มเลย ปลาตะเพียนน้อยวันนี้โอ้ยเนาะ สระเราครับ โอ้บัวแดงกำลัง งามเลยบัวแดงอยู่ฝั่งนู้น โอเคครับ ติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ เลี้ยงปลาดุกในโอ่งแล้วก็จะเลี้ยงปลาในบ่อด้วยครับแต่ส่วนมากในบ่อจะเป็นปลาธรรมชาติครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ